ทุกคนครับ ผมได้ไปบ่นในช่องน้องบอสว่าผมไม่มีอะไรทำแล้วนี่คือสิ่งที่น้องบอสให้มา
อยากได้แบบแนวกวนๆที่สามารถมาคุยกับคนเล่นได้ด้วยอะเดินมาจนภัยอย่างเงี้ยแล้วมีคนทักมาทักอะไรอย่างเงี้ยได้เออกวนๆหน่อยก็ได้ผสมน่ากลัวไปก็ได้มันแบบนี้
โอเค ถ้าน้องบอสให้มาอย่างนี้ พี่ก็จัดให้ โอเคมา เรามาเริ่มกันก่อนเลย ในขั้นตอนแรกเนี่ย เราต้องวางแผนก่อนว่าน้องบอสให้อะไรมาบ้าง ในที่น้องบอสให้มาก็คือ map ผีแนวเนื้อเรื่องที่มีการคุยกับผู้เล่นอะไรประมาณนี้ ซึ่งในขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มจากการเขียนสคริปต์ก่อน โดยในสคริปต์ของเราก็จะเขียนพรรณนาบลาบลาอะไรก็ว่าไป ก็อย่างนั้นแหละ หลังจากที่เราเสร็จขั้นตอนแรกแล้ว เราก็ไปต่อกันที่ขั้นตอนที่สองกันเลย ในขั้นตอนที่สองเนี่ยผมจะเริ่มจากการทำหน้าเมนูก่อน โดยที่การสร้างแบบของผมเนี่ยจะเริ่มจากการสร้างแล้วก็เขียนโค้ดไปพร้อมๆกันเลย หลังจากที่เราได้หน้าเมนูแล้วเนี่ยเราก็จะไปต่อกันที่ตัวโมเดล ขึ้นชื่อว่าเป็นแบบผีแล้วเนี่ยก็ต้องมีผีใช่ไหม นั่นแหละในขั้นตอนที่สามผมเลยไปสร้างโมเดลของผีขึ้นมา หลังจากที่ได้แล้วเราก็จะเอาโมเดลเข้าไปใช้ใน map นั่นเอง ซึ่งโมเดลได้ก็เป็นอย่างนี้ โอเค ไม่เป็นไร หลังจากที่เราได้ส่วนของ map แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำ Resource Pack ซึ่ง Resource Pack ของผมเนี่ย เราก็จะเริ่มจากการ add sound เพิ่มเติมที่ต้องใช้ใน map อย่างเช่น เสียงเมนู เสียงถ้ำ อะไรประมาณนี้ หลังจากที่ผมทำต่อไปได้สักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่ามันขี้เกียจ นั่นแหละครับ ผมก็เลยทำการตัดแม่งตรงนั้นเลย ผมก็เลยตัดจบแม่งตรงนั้นเลย ก็เท่ากับว่างานมันเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นผมก็เลยเอาไปให้น้องบอสลองเล่นดู ผลที่ได้ก็ประมาณนี้เลย
นี่รถโปรเจกต์โคตรคมกดเอ่อ left shift เพื่อเล่นอ่ะอายา
ว้าว
คุยที่ไหนเนี่ยเฮ้ยมีเลือกเอ่ออาวุธของตัวเองเหรอ
มันทับกันแน่เลย
มี
ปรับสเกลจี
สวอต
ยู ไอ เป็นสองหน่อย
อะไร
แหละ
โอเคมีสวอตแล้วก็โบลเลือกแฮมเมอร์ไม่ได้
แย่นะ
สอดแล้วกันเข้าเป็นดาบมันเป็นคิโตะเฮ้ยใครอ่ะไม่เห็นอ่ะ setting อ่าปรับตามใช่ไหม
แน่นอน
แทนแปดถึงสิบสองอ่ะสิบแล้วกันกลางๆ simulation distance อ่ะนะเท่าไหร่ละสิบสองโอเคอ่าไปเนี่ยศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์หุ้ยมืดเหมือนกันนะผีแน่ๆเลย
ไม่
อ่ะสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวคนดูมองไม่รู้เรื่อง
เก็บบรรยากาศเฉยๆ
อ๋อสลิมไลท์แฟนซีถูกแล้ว โอเค อ่ะฮะอ่ะฮะรอยมิวสิกปิดเรียบร้อยอ่ะ เพย์ออฟไลน์ออลี่โอเคครับผม เดี๋ยวชิปต่อ เรื่องอะไรด้านหน้าวะเนี่ยเฮ้ยหายไปแล้ว อะไรวะ เฮ้ย สวัสดีครับใครเรียกอ่ะใครพูดอะไรอ่ะเฮ้ย wake up ตื่นตื่นเฮ้ย ใครเรียกเราเหรอ โอ้ยที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เออ ฮะ ฮะ ฮะทำไมอ่ะเฮ้ยใครคุยเราเนี่ย วายูเออ แกใครอ่ะทำไมฉันอยู่ที่เนี่ยเกิดขึ้นกับฉันเนี่ยฮะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ฉันชื่อว่ายุยอ๋อชื่อยุยเหรอ โอ้ตอนนี้เป็นคู่หูของเรา แล้วเราก็ถามว่า เออไหนที่ไหนอะอยู่ในหัวเฮ้ยเป็นผีเหรอไม่เอา โอเคแล้วตอนนี้จะออกจากที่นี่ยังไง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองพยายามหาใครสักคนเพื่อมาช่วยเราใช่ไหมอ่าโอเคอ่าฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่นี่ไหม ฉันเออยุยบอกว่าฉันคิดว่ามีใครอยู่ที่นี่นะ เราหาทางออกที่นี่เองก็ได้ โอเค objective ขึ้นมาว่า หาทางออก อุ้ย โหสวยเนี่ยที่ไหนเนี่ย ว้าวเจ๋ง ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ
อันนี้พี่ยามแล้วมันเสียงมันได้ออกให้อ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคค่อยๆอุ้ย ไปครับ ไกลไปไหมไม่หรอก มา โอ้ยขาโอ้ย เจ็บจังเลย มันได้ใช่ไหมใช่ ค่อยๆลงเดือดเดี๋ยวก็ตายลงไปได้ปะ อุ้ย ขาแข็งเก่ง เดี๋ยวเขาจะสุดละ มีเอ็กหรือเปล่านะเอ็กหรือเปล่านะ มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ มีไหมไม่มี บาย โอ้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ยูบอกฉันไม่ร่วมกันอยู่ด้วยกันเนี่ย มันอยู่ในหัวเราได้ไงเนี่ยหึ เอ่ออะไรบางอย่างบางอย่างกำลังลามขึ้นมาเหรอ
ใช่ใช่
ฉันคิดว่าจะดีกว่าถ้าเราเลือกจากที่นี่คิดเหมือนกันยุยบอกอู้คิดเหมือนกันเหรอยุย โอ้ย น่ากลัวจังเลยเสียง เอฟเฟกต์ก็สุดยอด มันอยู่รอบหูเลย มีไฟ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อโดด โดดฉากเหรออู้เดี๋ยวที่ไหนเนี่ย ที่มันมืดจังเลยยุยบอก อ่ะใช่คิดเหมือนกันจ้ะ โอ้ด้านหน้ามีอะไรน่ะ มีทางเดินโถงใหญ่ๆ เฮ้ย อ่าน่ากลัวขึ้นแล้ว มีอะไรแปลกๆแล้วอ่าน่ากลัวตรงนี้มีอะไรเปล่าตกไปแน่เลย
ว่าใจเย็น
ไม่มี <laughs> ผมไม่ชอบเลยแบบฉากอะไรแบบไม่มีแบบเนี้ย น่า น่ากลัวว่ะ อะไรไฟดับเหรอ มันเป็นหลอดอย่างเงี้ยพี่ไม่กล้าเดินแล้ว พี่ได้เปล่าโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เอาอะไรดึงหน้าเราเหรอ อืมใครเดฟพัฒนาเหรอ Why did nothing happen อ้าวมันมันไม่เกิดขึ้นอืมอ่าฮะ อ่า อ้าวฉันเริ่มกดปุ่มโอเค บายอ่ะ เจอกันเหรออ่ะอ่ะ อ่ะ
<laughs> มันมีแค่นั้นเลยว่าที่ทำมา ก็อย่างที่ได้ยินในคลิปเลยนะครับ ทั้งแมปก็มีแค่นั้นเลย ยังไงยังไงก็ฝากติดตาม แมปของผมด้วยนะครับ หวังว่าสักวัน ใช้คำว่าสักวันนะ สักวันผมจะได้ปล่อยแมปเต็มๆที่มีคุณภาพออกมาให้ทุกคนได้ลองเล่นดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันนะครับ